ตอนนี้เราก็จะมาดัก หนูกันนะครับ หนูนานะครับ ที่ท้องนาเรานะครับ นี่เรามาดูรังหนูครับ เรามากันแล้วนะครับ ดูกัน มีอยู่หลายรูด้วยกันครับ ทั้งใหม่และเก่า นะครับ โอเค เราก็จะดักไว้ตรงนี้ ว่าผู้ช้ามันจะ มาติดกับดักเราหรือเปล่านะครับ เราลองดูครับ นี่รังลูกเราก็จะดักไว้ ทำการดักนะครับ นี่ มีเหยื่อกล้วย อยู่ข้างในนะครับกล้วย เราก็จะวางไว้ตรงนี้ แบบง่ายๆเลยครับ ดักไว้ทางเดินของเขานะครับ พอผู้ชายเราก็จะเข้ามาดู ครับโอเคเนี่ยดักไว้ตรงนี้เลย เราก็จะเอา หาฟางมาคลุมไว้นิดหนึ่งครับ ฟาง ดึงฟางนี้ครับ มาคลุมไว้ นี่คลุมไว้ครับ <laughs> คลุมไว้โอเคต่อไปเราไปดู รังนกกระจาบกันครับที่เขามาสร้างไว้ เมื่อฝน ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็หน้าแล้ง นะครับเดือนมกราคม 2567 นะครับ มองไปไกลๆครับมีรังนกกระจาบนะครับ แต่มันร้างแล้วนะครับ ไม่มี นกอยู่ นะครับ ก็จะไปดู แค่รังเขา แล้วปีนี้นะครับปีนี้ฝนนี้จะ มาถ่ายทำให้ชมได้ชมในอีกทีนะครับ ว่าเขามาทำรังอยู่ตรงนี้นะครับ เขาทำรังเต็มต้นเลยนะครับ นกกระจาบ เห็นไหมครับ ห้อยตองแต่แล้วก็มีลมพัด ไปเกี่ยวไปค้างอยู่กับกิ่งไม้ก็มี นะครับ เพราะว่ามันหมดสภาพแล้ว เป็นรังร้างนะครับ ที่เขาทำไว้เมื่อปีที่แล้ว นี่รังนกกระจาบ ก็มีอยู่หลายรังครับมีรังที่ตกลงพื้นก็มีนะครับ นกนักประดิษฐ์นกกระจาบนะครับนักประดิษฐ์ สร้างรังสร้างบ้านเขาเองนะครับอยู่อาศัยอย่าง มั่นคงป้องกันลมป้องกันแดดได้ดีครับแล้วก็มี การป้องกันลูกน้อยเขานะครับเขาจะมาสร้างรังแล้วก็มาวางไข่ แต่ละปีปีละครั้งนะครับ อยู่นู้นสูงๆก็มีครับเห็นไหมครับ เราจะซูมให้ท่านดูนะครับโอเคนะครับคุณผู้ชมครับ รังเป็นรังเก่าแล้วนะครับ เขาไม่อยู่แล้ว นะครับ รังนกกระจาบและปีหน้านะครับอ๋อไม่ใช่ครับปีนี้ครับปลายปีหน้าฝนเขาก็จะมาสร้างมาวางไข่อีกครั้งหนึ่งนะครับผสมพันธุ์ โอเคจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ และพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับติดตามเราจะมา ดูกรงว่าที่เราดักหนูไว้นั้นหนูจะเข้ามาติดกับดักเราหรือไม่นะครับพรุ่งนี้เช้าครับมาชมกัน วันนี้สวัสดีครับ เราก็เดินกลับไปยัง รถของเรานะครับที่จอดไว้ตรงนู้นนะครับ